สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจไม่ค่อยให้ความสนใจ นั่นก็คือ หัวใจของเราหลังเกษียณแล้ว หลายคนอาจคิดว่าต้องเหงา เครียด หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีสีสันเอาเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาพลิกมุมมองกัน คุณรู้ไหมว่ามีวิธีที่ทำให้เราไม่แก่ ไม่เครียดได้จริงๆ มาค้นพบไปพร้อมกันเลยครับ ท่านเคยเห็นภาพแบบนี้ไหม ลุงแดง ตื่นเช้ามาดูทีวี เบื่อเบื่อไม่อยากออกไปไหน ไม่มีเพื่อนคุย เขานั่งถอนหายใจ คิดถึงอดีตว่าเคยทำงานยุ่งๆ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว สีหน้าหม่นหมอง รู้สึกหมดคุณค่า แต่เราลองมาดูป้าสุขใจ ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่าง ยิ้มให้แดดอ่อนๆ ออกไปเดินเล่น พูดคุยกับเพื่อนบ้าน มีงานอดิเรกเช่น ทำสวน วาดรูป หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ สีหน้าสดใส ใช้ชีวิตแบบมีความสุข เห็นไหมครับ ทั้งสองคนเกษียณเหมือนกัน แต่ความสุขต่างกันสุดขั้ว แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดกันแน่ คำตอบคือ ทัศนคติ มาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตให้สดใสขึ้นได้อย่างไร ท่านเคยรู้สึกไหมครับ ตื่นมาแล้วรู้สึกว่า วันนี้จะทำอะไรดีนะ จริงๆ แล้วความสุขของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่ความหมายของชีวิต ลองหาอะไรทำที่ทำให้รู้สึกมีค่า เช่น ปลูกต้นไม้ ทำให้บ้านสดชื่น แถมยังได้ออกกำลังกาย ทำอาหารอร่อยๆ ให้ลูกหลาน เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่ตัวเอง เขียนไดอารี่ หรือแบ่งปันประสบการณ์ให้คนรุ่นใหม่ผ่านโซเชียลมีเดีย เห็นไหมล่ะครับ แค่มีอะไรให้ทำที่เรารัก ชีวิตก็มีสีสันขึ้นแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ชีวิตสดใสคือสังคม เราเป็นมนุษย์ และมนุษย์ต้องการการเชื่อมโยงเสมอ มาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรที่ช่วยให้เราได้เจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างมิตรภาพดีๆ ได้บ้าง เข้าร่วมชมรม หรือกลุ่มที่มีความสนใจเหมือนกัน เช่น ร้องเพลง เต้นรำ ศิลปะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือทำงานจิตอาสา ก็ช่วยให้ใจสงบและอิ่มเอม ติดต่อเพื่อนเก่า นัดเจอกันเพื่อเล่าความหลังและสร้างความทรงจำใหม่ๆ บางครั้งความเครียดเกิดจากการที่เรายึดติดกับอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไป ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราคิดมาก มันจำเป็นต้องเครียดไหม ถ้าเราปล่อยวางได้ ใจเราก็จะเบาขึ้น ฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ หากรู้สึกเครียด ลองหายใจลึกๆ และนึกถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข หัวเราะให้บ่อยขึ้น การหัวเราะช่วยลดความเครียดได้อย่างมหัศจรรย์ ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา เปลี่ยนความคิดเมื่อไหร่ ชีวิตจะเปลี่ยนทันที สุดท้ายนี้ ชีวิตของเราอยู่ในมือเราเอง อย่าปล่อยให้อายุเป็นอุปสรรคของความสุข มีความหมาย มีเพื่อน มีมุมมองที่ดี เท่ากับชีวิตที่สดใส ลองทำดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าชีวิตหลังเกษียณสนุกกว่าที่คิด ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีนะครับ